สวัสดีนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ สามร้อยเจ็ด นี่นะ เป็นเหรียญเต่าของ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ วันนี้บางๆ ราคาพิเศษ สามร้อยห้าสิบ บาททุกเหรียญนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีลงยาจีวรพื้นในแดงขอบ เขียวขาวนะครับ นี่นะทั้งหัวเต่า ทางเท้าเต่าตีนเต่าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลงยาแดงด้วย ส่วนด้านหลัง หลังเหรียญเนี่ยนะครับ ก็ มี code number ตรงนี้แล้วก็มี อักขระยันต์สวยๆแบบนี้ราคาบางๆ ราคาพิเศษ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างนะครับ ตอนเปิดจองเนี่ยปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะเสกประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรียกว่า สองถึงสาม ปีมาละ เป็นเหรียญเต่าสวยๆของ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น นี่นะท่านใดรับแอดไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สอง วันนี้เจอสี่เหรียญนะครับ ก็มีสี่เหรียญนี่แหละมาฝากกันในราคาบางๆไปเลย นี่นะจะเป็นลงยาขาวแบบนี้หรือว่าจะเป็นเข้มๆเขียวๆแบบนี้นะครับ น้องหนูคือเนื้อนวะอ่านวะสองสองเลขสวยด้วยนะเลขสองสองเดี๋ยวผมซูมให้ชมนะครับ ตีราคาพิเศษราคาเหมาไปเลยนะครับ หมายเลขสองสองก็สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันผมให้ราคาพิเศษ นะครับ นี่ก็จะเป็นนวะเหมือนกันหมายเลขสิบสาม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนสองเนื้อนี้สองเหรียญนี้ก็จะเป็น อัปปาก้านะครับ เป็นอัปปาก้า วันนี้พิเศษบางๆกันไป นะครับ เหรียญเต่า รุ่นรุ่นอะไรเอ่ยนะครับ เป็นรุ่นนี้เลยครับ พญาเต่าเรียนรุ่นเจ้าสัวเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ สามร้อยห้าสิบบาททุกเหรียญแอดไลน์มานะครับ